ช่องส่องผี พุธที่ 2 ตุลาคมนี้ พบกับเรื่องราวของ อั้งยี่ ณ วัดปิตุราธิราชรังสฤษฎิ์
หนูได้ยินค่ะได้ยิน แต่แบบไม่ได้ทัก <laughs> แล้วพอคนอื่นได้ยินแบบอะไรอย่างเงี้ย
ท่านให้เรนนี่เห็นท้องท่าน เรนเชื่อว่าอังยี่คงจะแทงท้องท่านหลายรูอะพี่
ท่านรู้ถึงการมาของเราไหมครับ
ทราบค่ะ เพราะว่าท่านเป็นผู้ให้พวกเรามาที่นี่ เรื่องจริง
และพลาดไม่ได้กับภาพและเสียงของวิญญาณที่สมบูรณ์แบบที่สุดในประวัติศาสตร์
ไม่อยู่ตรงไหนเลย
หลายหมื่น
พูดใหม่อีกทีครับ
ช่วยพูดหน่อย
ร่วมพิสูจน์พร้อมกันใน ช่องส่องผี พุธนี้ สองทุ่มสิบห้า ทาง YouTube Channel พิสูจน์พร้อมกันทั่วโลก โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
มีภาพและเสียงของวิญญาณด้วยเหรอนี่ ถ้าอย่างเงี้ยปูเสื่อรอเลย